เดี๋ยวมาเล่นกันเลยครับทุกคนนะพิเศษสุดครับเป็นภาษาไทยแล้วนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาแนะนำโปรแกรมแปลละกันนะครับนี่เจ๋งไปเลยปะล่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่สวัสดีครับผม JOETHz ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOETHz 18 นะครับสำหรับช่องนี้ก็จะมีเฉพาะเกมจีบสาวเพียวๆเลยนะครับและส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปเกมจีบสาวออกมาเยอะๆนะครับก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับพอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับนี่ก็จะมีโดเนทสนับสนุนช่องนี้แหละนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดรายได้ที่ YouTube นะครับทุกคนนะก็ฝากโดเนทกันด้วยแล้วกันนะครับนี่มีอยู่สามแบบนะครับที่โดเนทนะนี่ก็จะมีประชาชนนามิแม่เล้าครับทุกคนนะเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับแล้วก็เป็นยศเจ้าสัวนะครับนี่เป็นโรบินเลยนะครับสวยสุดจัดนะครับนี่แล้วก็ถ้าใครโดเนทแล้วนะครับก็จะสามารถดูภาพที่ผมวาดได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นภาพแบบแนวการ์ตูนแบบนี้แหละนะอืมก็เป็นภาพสวยๆนะครับที่ผมวาดไว้นะครับนี่แล้วก็จะมีวิธีโดเนทด้วยนะครับผ่านแอป True Money Wallet ได้เลยนะครับทุกคนนะง่ายๆนะครับก็จะมีวิธีโดเนทอยู่เนาะอืมนี่เลยครับเนี่ยจะเป็นภาพ demo นะครับแล้วก็ภาพพวกนี้ก็จะเป็นภาพที่ลงสีแล้วสวยๆนะครับก็จะมีภาพออกมาเรื่อยๆเพื่อขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามานั่นเองครับก็ฝากโดเนทให้ด้วยละกันนะครับตอนนี้มียี่สิบเอ็ดคนนะครับที่โดเนทมา <laughs> อยากจะให้เยอะกว่านี้นะครับจะได้มีกำลังใจในการนำคลิปออกมาเยอะๆนะครับฝากด้วยละกันนะครับ เหมือนเด็กเตอร์กับเอ่อล็อกซี่นะครับคุยกันมานะครับนี่กำลังเมาส์มอยเรื่องของเบกก้านะครับนี่เหมือนเบกก้าโยนรีเทนเนอร์ลงโถส้วมนะรีเทนเนอร์ก็คือที่ดัดฟันนั่นแหละทุกคนนะอืมนี่เลย <laughs> เฮ้ย ไอ้สองคนนั้นน่ะมันมองอะไรวะเนี่ยอืมก็มองคน ไอ คิว สูงสองคนนะเด้แล้วก็หัวเราะกันนะครับเฮ้ย เดี๋ยวนะใครอนุญาตให้พวกแกพูดใส่พวกเราเนี่ยไอ้พวกโง่นี่ <laughs> เกมนี้เหมือนแนวบูลลี่เนาะมีแต่คนด่ากันนะครับเนี่ยคลิปก่อนนี่พี่สาวด่าเรายับเลยทีเดียวเชียวนะเฮ้ย แกเรียกใครวะเจ้าโง่วะเนี่ยเอ้ยไม่นะฉันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น นี่เดี๋ยวก็หาเฮ้ยหรือว่าแกอยากจะโดนอะไรกระแทกหน้าเหรอ ไอ้เวนเอ้ยโอ้ขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ยอืม เฮ้ยแล้ว มีอะไรเหรอที่ทำให้พวกนายหัวเราะเนี่ยอืม นี่ไอ้ โอ้ยด่าพระเอกดูดิโคตรโหดเลยนะดูดิด่าว่าพ่อพระเอกเป็นคนเลวๆนะครับนี่พ่อของนายนี่มันเลว แล้วพ่อของนายไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอกเหรอดูดิด่ากันโคตรโหดเลยทีเดียวเจียวครับจังหวะนี้ นี่พระเอกบอกว่า อย่างน้อยฉันก็เติบโตโดยการมีพ่อนะฉันไม่ได้อยู่เกิดมาจากรถพ่วงนะสิอะไรงี้นะครับโอ้โหพระเอกก็โหดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ ด่ากันครับไปมานะครับนี่ด็อกเตอร์จับพวกมันซะแล้วก็ตีตูดพวกมันหรือเปล่าไม่ใช่เดี๋ยวก่อนร็อกซี่ เอ่อครูใหญ่สมิธกำลังจะมานะโอ้ด็อกเตอร์กำลังจกหำไป <laughs> ด็อกเตอร์เวียนเนี่ยถ้าโดนจับได้นี่งานเข้าเนี่ยเดี๋ยวโค้ชบิสเกตไล่ออกฉันออกจากทีมนะอืมนี่ไงเนื้อเรื่องมันก็ดีนะเกมนี้เออก็ได้ก็ได้ มันจะไม่จบหรอกนะเจ้า เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะไป donate ให้นายนะนายนี่เล่าเรื่องเก่งมากเลย <laughs> เฮ้ยจะจัดการเรื่องนี้ในภายหลังนะไปก่อนเด้ออันนี้ไงครับอาจารย์สมิธครับทรงโตเลยทีเดียวเชียวนะครับก็คือ อ่าครูใหญ่สมิธในภาคใหม่นี่ จะมีเนื้อเรื่องของเธอด้วยหรือว่ามีแล้ววะเอ้ยมีจะมีเนาะใช่ไหม ใช่ไหมถามใครวะเนี่ย <laughs> ใช่มันจะมีเนื้อเรื่องของอาจารย์สมิธเข้ามาด้วยนะครับก็คือเราสามารถเข้าไปในบ้านของอาจารย์สมิธได้แล้วครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องกับครูใหญ่ด้วยครับจังหวะนี้โอ้โหครูใหญ่ก็ไม่เว้นนี่มึงจะเป็นผอหรือพระเอกเนี่ย ไอ้ทั้งสองคนหยุดเดี๋ยวดิ มาอยู่ทำเป็ดอะไรเนี่ยอยู่แถวห้องโถงเนี่ยขอโทษด้วยครับครูใหญ่เฮ้ยโจ ในสุดแกก็มาแล้วนะเนี่ยอืม ถึงเวลาแล้วนะที่นายมาที่นี่นะรู้ไหมว่าเกรดของนายนี่ ตกตุ๋ยดำต่อยมากเลยนะอืมก็คือ เออเขาเรียกว่านะ เออเขาเรียกว่านะเนา <laughs> เสียงสะดุดอะใครทักมาเนี่ยไม่เป็นไรอะมีหมายความว่าไงครับจารย์ นั่นมันไม่ยุติธรรมเลยนะนี่พอดี ครูใหญ่ไม่รู้เหรอเนี่ยว่าพ่อมันตายเนี่ยโธ่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหนุ่มน้อย อย่าพูดอย่างนั้นกับผู้ใหญ่เซ่ฉันควรแนะนำนะ ถ้านายทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยฉันจะกักบริเวณพวกนายนะ ฟังผู้ใหญ่บ้างสิแล้วโจ นายเราต้องคุยกันเรื่องเกรดซะหน่อยนะนายขึ้นไปที่โต๊ะทำงานของฉันให้ไม่ใช่ห้องทำงานของฉัน ได้ครับอาจารย์สมิธงานเข้าแล้วกรู เฮ้ยเรื่องนี้มันชั่วร้ายสิ้นดีเลยใหญ่ครูใหญ่เวนนั่นเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้หนุ่มเอ้ย ฉันพูดจริงนะ เธอเหมือนกับราชินีน้ำแข็งตัวร้ายในเกมเวิร์คคอปไอ้วอร์คราฟเลยทีเดียวเชียวนั้นเนี่ยเฮ้ย โอเคไม่เป็นไรนะเพื่อนเดี๋ยวฉันต้องรีบไปแล้วนะอืมเดี๋ยวอาจารย์จะอารมณ์เสียมากกว่านี้โชคดีเพื่อนเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูสินะโอเคได้ได้ <laughs> นี่เฮ้ยเหมือนอะไรไหมเนี่ย ฉันใส่ของขวัญต้อนรับกันกลับมาของนายไว้ในล็อกเกอร์ด้วยนะอืมจริงเหรอเพื่อน ใช่แล้วเพื่อนดีใจที่นายกลับมาขอบคุณมากเลยเอริกจุ๊บหน่อยทีนึงมึงนี่คนดีจริงจุงเบยแต่แม่มึงก็ดีเหมือนกันนะอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยรู้ไหมเออจำรหัสล็อกเกอร์ไม่ได้เอาอะไรวะเนี่ยอืมเฮ้ย นายไม่ได้เขียนมันไว้เหรอเนี่ยไม่ได้จดไว้เลยไอ้เวรเลยมันจำไม่ได้แค่รหัสล็อกเกอร์ตัวเองเนี่ยไม่เลยเพื่อนเอ้ยทำไงดีวะเนี่ยอ้าวกูจะไปรู้กับมึงวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้มึงบอกว่าจะรีบไปหาครูใหญ่เนี่ยอยู่ดีมาคุยเรื่องล็อกเกอร์เฉยเลยนะครับเนี่ยโอเคโอเค เออนาย อาจจะต้องไปถามอาจารย์ใหญ่ด้วยนะเรื่องล็อกเกอร์ของนายเนี่ยมันเปิดไม่ได้เนี่ยโอ้ใช่ใช่ถูกต้องแล้วมึงนี่ฉลาดกว่ากูมากนักนะเอริกเลยโอเคไว้เจอกันเพื่อนเอ้ยโอเค see you again tomorrow อ่ะ อันนี้ก็คือล็อกเกอร์พระเอกใช่ไหมพระเอกมันจำไม่ได้เนาะนี่ไงเราต้องไปที่ชั้นสามไปหาครูใหญ่ครับป่ะเอ้าไม่ใช่เหรอ อ๋อต้องขึ้นต้นนี้ <laughs> ต้องขึ้นบันไดทุกคนฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ไงเอ้าเจอเพื่อนรักนี่หว่าอืมเอ้ยดีใจที่นายกลับมานะเคนวินจังนี่ไอหมอนี่นะ มันน่าจะเป็น เกย์ใช่ไหมไอ้เคนวินเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนาะอืม วันนี้เป็นวันแรกของฉันเลยทีเดียวเชียวนะนี่ถูกต้องเลยพี่ชายดีใจที่ได้เจอนายนะชนมือกันหน่อยเซ อะไรวะ เออแต่ก็เสียใจด้วยนะเรื่องบอกของนายเนี่ยโอ้ใช่ขอบคุณมากเลยเพื่อนเอ้ย รู้กันทั้งโรงเรียนแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ เออผ้ากันเปื้อน เป็นอะไรเหรอคือยังไงวะ ผ้ากันเปื้อนมันเปื้อนเหรอหรือยังไง เอออ๋อพระเอกถามว่าทำไมนายถึงใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับนี่ไอ เออมันชื่ออะไรวะเนี่ยเคนวิน <laughs> ไม่เล่นนานนะจำชื่อตัวละครไม่ได้นะครับนี่ดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่นะจะให้ฉันทำหน้าที่ดูแลโรงอาหารนะจนกว่าเกรดของฉันจะดีขึ้นนะพอดี เออฉันเรียน เขาเรียกว่านะวิชาของอาจารย์โอกิตะนะอืมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็เลยได้ทำแบบนี้นะเฮ้ย อย่าบอกนะว่านายโง่และตกเออสอบตกวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเนี่ยโอ้ใช่ใช่ใช่ขอโทษด้วยนะเป็นเรื่องล้มเหลวที่สุดในชีวิตกูเลยเพื่อนเอ้ยอืมนั่นมันแย่จุงเบยนะ เออเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยสิอ๋อที่มึงรีบอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยพระเอกมึงรีบอยู่นะมึงจะไปฟังมันทำไมเนี่ยอืม จะไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายอาทิตย์แล้วอะไรปะเนี่ยหมายความว่าไงอืม นี่ยังไงก็ ว่างๆนี่เราไปเจอกันที่ยิมนะเพื่อนเอ้ยโอเคได้เลยได้เลยนี่ดูกล้ามกูสิใหญ่ปะล่ะนี่โอเคได้เลยก็ไม่ใหญ่เท่าข้าวหลามกูหรอกนะ <laughs> โอเคกูจำได้ที่นั่นนะมีครูฝึกมวยไทยด้วยนะโหดจัดเลยทีเดียวเชียวชื่ออาจารย์สมรักด้วยนะเพื่อนเอ้ยนี่เป็นปรมาจารย์ขนองนาอะไรสักอย่างนะนี่ด้วยคำสอนโบราณของแกแล้วนะนี่หนวดยาวมากเจ๋งเป้งเลยมวยไทยงั้นเหรอใช่แล้วพี่ชาย นี่นายรู้จักเรื่อง boxing ปะล่ะโอ้โหดูดิเห็นป่ะภาคใหม่นี่เพิ่มเนื้อเรื่องมาโคตรเยอะเลยนะครับแม่กว่ากูจะผ่านไปได้แต่ละชั้นใช่ไหมเนี่ย ต้องผ่าน dungeon ของไอ้พวกนี้เหรอยืนคุยกันอยู่เนี่ย เฮ้ยนายควรไปดูนะเพื่อนเอ้ยโอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคได้เลยได้เลย นี่ต้องทำให้รูปร่างมันเท่สุดจัดนะสาวสาวจะได้ชอบนะ นี่จะแดกเค้กเยอะล่ะเพื่อนของหวานก็ไม่ดีนะอืม โอเคไว้ค่อยเจอกัน นั่นแหละคือจิตวิญญาณของฉันนะใครจะรู้นะบางทีนายอาจจะชนะเด็กเตอร์ได้ก็ได้นะถ้านายไปเรียนวิชาที่นั่นสักสักสองสามวิชานะโอ้ใช่เลยอ๋อถูกต้องหมดทุกคนก็คือถ้าเรา ไปเรียนเราก็จะได้ skill มานะใช่ไหมมันก็จะมี skill ความแข็งแกร่งด้วยเนาะอืมโอเคถูกต้องด้วยนะ โอเคฉันควรไปแล้วเพื่อนเฮ้ยอาจารย์ใหญ่รอฉันมาสามชั่วโมงแล้วตอนนี้นะกูมายืนคุยกับมึงอยู่เนี่ยโอเคได้ได้เดี๋ยวฉันก็ต้องรีบไปเหมือนกันไว้เจอกันเควิน โอ้ยหายใจก่อน <laughs> ดูดิกว่าจะผ่านมาได้แต่ละชั้นอ่ะโอเคไม่มีใครดักอยู่นะอืมเข้าไปเอ้าเห็นป่ะภาคใหม่ไม่มีฉากที่อาจารย์ใหญ่กำลังตีตรวจนักเรียนคนที่เราไม่รู้จักอยู่เนาะใช่ไหมนี่เขาตัดออกเลยนะแล้วก็เป็นฉากนี้เลยนะครับ เฮ้ยอาจารย์ใหญ่มีอะไรกับผมเนี่ยโถผมเสียเวลาคุยกับเพื่อนนั่นเนี่ยเอ้ยแน่นอนเจ้าเราจะ เราจะหาเรื่องเกรดของนายนะก่อนที่นายจะตก ต่อยไปมากกว่านี้นะมันแย่จริงๆเหรอครับอาจารย์ใหญ่ ลองดูนี่เซ่ฮ่า โอ้ได้ F มาเลยวะเนี่ยอืมถ้าเรียนมหาลัยได้ F ได้เรียนใหม่นะทุกคนนะอืมตั้งใจด้วย <laughs> โอ้ดูดิอาจารย์ฝรั่งเศส อาจารย์อะไรเนี่ย อาจารย์ดนตรีอาจารย์วาดรูปอาจารย์วิทยาศาสตร์อาจารย์สอนพละเนาะอืม JOETHz ด้วยเมื่อกี้โคตรเท่ โอ้ยมันแย่มากเลยสินะโอ้ยใช่กูก็บอกมึงอยู่นี่ไง ก็มึงหยุดเรียนตั้งหนึ่งปีนะเอาขอโทษครับก็พ่อเขาตายนะโธ่ เขาไม่หายใจนะผมจะทำไงล่ะเฮ้ยเงียบ แอนนี่ นี่แอนนี่นะคนนี้นะโอ้ยแอนนี่โตกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดา ขอโทษด้วยครับคุณพุดเด่งเนี่ย เออแต่อย่างไรก็ตามฉันมีวิธียกระดับเกรดของนายขึ้นมาในปีหน้าด้วยนะอืม เออก็คือเป็นการชดเชยนะก็คือนายต้องไปทำงานอะไรเงี้ยอืมเพื่อที่จะเสนอเครดิตพิเศษนะอืมง่ายๆคือไปไปทำงานพิเศษกับพวกอาจารย์พวกนั้นแหละนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเกมนี้เนาะนี่ทำอะไรก็ได้นะอืม ก็ไปถามอาจารย์อะไรอย่างนี้นะ ดีเลยตอนนี้ไปเรียนได้แล้วโอ้ยจริงเหรอครับผมใช่นี่เอออาจารย์ใหญ่ครับมีอีกเรื่องนึงผมลืมรหัสล็อกเกอร์นะอืมหมายความว่าไงนายลืมรหัสล็อกเกอร์ไอ้เวรเอ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ อ๋อนี่ไงลงลงไปเดี๋ยวฉันจัดให้โอเค นี่เป็นเรื่องธรรมดานะ มันน่าผิดหวังมากเลยนะโจ รหัสล็อกเกอร์มึงก็ลืมเหรอเนี่ยเราต้องซื้อล็อกเกอร์ใหม่ให้นายแล้วทั้งนั้นน่ะโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยอืม เฮ้ยอันนี้จัดการเรื่องนี้ด้วยหากุญแจให้มันด้วยโอเค ต้องใช้เวลาสักพักนะ ก่อนที่จะได้ล็อกเกอร์ใหม่นะ กว่ามันจะส่งผ่านเคอรี่มานะ <laughs> ได้ครับคุณนาย นี่โอเค ไปเรียนได้แล้ว พูดมากเจ็บคอนี่ อันนี้จะเป็นฉากใหม่เลยว่ะเนี่ย เราคุยได้ปะเนี่ย โดนด่าป่ะว่ากูคุยหน่อยแอนนี่ จอห์นใหญ่สมิธไม่ได้บอกให้ นายเอาชนะมันคืออะไรวะเนี่ย อืม ไปที่ตู้ล็อกเกอร์ซะไอ้เวนเอาทั้งนั้นเจียว <laughs> อ่ะผมไม่คุยแล้วกันกูลงไปหาล็อกเกอร์เลย แอนนี่จะมาจัดการให้เรานั่นเองเนาะ นี่ไง เอาล่ะ มาจัดการเรื่องนี้ให้มันเสร็จไปแล้วถอดเสื้อออกไม่ใช่อย่างนั้นนะ อืม ไปกันเถอะ เอา นี่ไง เอามาจากเสื้อด้วยนั่นเองครับ นี่กุญแจล็อกเกอร์ของนายนะตรงนี้นะ อืม เธอมาไขให้เราเนาะ โอเคได้เลยครับ นี่นะ นายคิดว่ายังไงเนี่ย และแกก็กำชับเรานะครับ เพราะฉันต้องทำงานหนักทุกวันเพื่ออาจารย์สมิธนะ ดูไว้นะ ทุกคนต้องอยู่ในระเบียบวินัย นี่เธอเป็นประธานนักเรียนเองนะ ประมาณนั้น นี่ เฮ้ยใจเย็นสิเด็กๆที่ไหนเราอายุเท่ากันนะอันนี้ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเนี่ย ฉัน หมายความว่าฉันเป็นผู้ใหญ่มากกว่านายไงล่ะ นี่ขนาด เอ่อกุญแจล็อกเกอร์นายจะจำไม่ได้เลยรหัสเนี่ยไอ้เวรเอ้ยจะบ้องปลาทองชัดๆเลย อืม <laughs> อ่ะผู้อำนวยการสมิธนะ หรือว่าครูใหญ่นั่นแหละนะ นี่เก็บ เรื่องนี้ไว้นะ เขาไม่ชอบนะนายทำแบบนี้ต่อไปอะไรเงี้ย อืม โอ้ยเหนื่อยแล้วทุกคน <laughs> อ่ะพูดธรรมดาแล้วกันใส่อารมณ์มากไป อืม นี่ไงพูดอีกแล้ว ไม่มีใครโง่พอที่จะจำรหัส ล็อกเกอร์ของตัวเองได้แล้วนะไอ้เวรเอ้ยเนี่ยโอ้รีบคว้าสิ่งที่นายต้องการ แล้วก็ไปเรียนเอ่อกรีฑาซะ ก็คือเรียนพละซะนั่นเองครับนี่เข้าไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง นี่ไง ก็จะมีเกรดเรานะครับ แล้วก็โจ เฮ้ย เดี๋ยว โจเอสเอิร์ธอะไรเนี่ย <laughs> มันแปลมั่ววะเนี่ย นี่ไง F หมดเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็มีของขวัญจากเอริกเนาะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ อืม ก็คือ การ์ดโปเกมอน <laughs> การ์ด World of Warcraft นะ เฮ้ยฉันสงสัยว่าอาจารย์สมิธจะมีกุญแจหลักของห้องทำงานของเธอที่ไหนสักแห่งนะเนี่ย นั่นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สินะ นี่ก็คือพระเอกคิดจะ เข้าไปขโมยนั่นเองครับ มันก็จะมี quest หนึ่งนะถ้าทุกคนจำได้นะ อืม นี่ไง ตอนนี้ฉันควร จะไปที่ล็อกเกอร์ชายนะ เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าไปห้องกีตาร์อะไรเงี้ย อ่ะ นี่ไง มาตรงนี้เฮ้ย มาตรงนี้ นี่ ห้องน้ำ แล้วเราก็จะได้เจอฉากกับจูดิธนั่นเองครับ ดูดิ เพิ่งมาเจอฉากนี้ว่ะ โอ้โห เฮ้ย จูดิธว่าไงเนี่ย มายืนหน้าเซ็งอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย ทุกอย่างเรียบร้อยดีปะเนี่ย เฮ้ยโจ ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย ฉันอยากกลับบ้านนะโจเอ้ยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่เรียนพละงั้นเหรอ เออฉันแค่เออ ฉันฉันเข้าไปในล็อกเกอร์เฮ้ยฉันเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องผู้ชายไม่ได้นะฮะ ว่าไงเหรอเธอจะไปเปลี่ยนชุดที่ห้องผู้ชายเหรออืมทำไม เธอจะไปที่ห้องผู้ชายล่ะเอ้านายไม่รู้เหรอไม่มีใครบอกนายเหรอยังไงนะ ก็คือท่อในห้องล็อกเกอร์ผู้หญิงเนี่ยมันแตกไงอืมตอนนี้เขากำลังซ่อมอยู่ก็เลยให้ผู้หญิงมาเปลี่ยนชุดล็อกเกอร์ที่ห้องผู้ชายนะเซเอ้าสังงั้นเชียวนะอืม นี่ก็คือเอาง่ายๆก็คือลูกเอ่อจูดี้มันลืมใส่ ใส่บาร์มาเนาะมันก็เลยไปเปลี่ยนชุดไม่ได้นี่ครับ เออฉัน เออเริ่มจะเริ่มเรียนแล้วเนี่ย อาจจะต้องรอให้ไม่เหลือใครนะค่อยเข้าไปเปลี่ยนพี่ว่างั้นนะครับอุ้ยนายพูดถูกเลยฉันเข้าใจแล้วนี่โอเค แล้วฉันจะไม่ดูหรอกนะนี่สายตาเหมือนเหยี่ยวแบทฉันเนี่ยอืมโอเค เดี๋ยวฉันจะคอยตามนายไปแล้วกันนะนี่ไงก็คือห้องผู้หญิงมันซ่อมอยู่นะก็เลยให้ทุกคนมาเปลี่ยนที่ห้องนี้นะครับนี่ไงใช่ปะก็จะมีฉากหลังเป็นผู้หญิงผู้ชายรวมๆกันนะนี่ก็คือเหตุผลนั่นเองครับนี่ ก็ไม่เป็นไรเนี่ยดูดิคนไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยสองคนเนี่ย มาทำเป็ดอะไรเนี่ยมันจะสายแล้วนะเนี่ยรู้หรือเปล่าเนี่ยอืม นายควรที่จะพวกนายควรเปลี่ยนชุดในไม่กี่วินาทีนะชักช้าจริงเชียวเฮ้ยไม่เป็นไรนะอันนี้เราเข้าใจแล้วอีกสักพักนะ ร้อยคนออกไปก่อนเซ่เฮ้ยฉันเป็นประธานนักเรียนนะฟังกูหน่อยเซ่ <laughs> เดี๋ยวพวกนายอย่าฝ่าฝืนนะเดี๋ยวกูจะแจ้งอาจารย์ใหญ่เลยโอ้ยโหดจึงเบยวะเนี่ยเฮ้ยจูดิษ เออไม่สบายใจนะเรื่องของเรื่องอะจูดิษไม่สบายใจที่จะต้องมาเปลี่ยนชุดในห้องน้ำผู้เจ๋งนะจะรู้ปะเนี่ยโอ้ยบ้าจริงเชียวเฮ้ยจริงเหรอจูดิษ โอ้ใช่นะสิโอ้ดูดิอกบัลเลอร์ที่จะเปิดให้คนอื่นดูได้ไงนี่มึงบ้าเหรอเนี่ยเอียนนี่ <laughs> แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนี่ไงอืม อ่ะโอเค อ่ะอันนี้ก็บอกว่าไม่มีใคร แอบดูเธอหรอกอะไรงี้นะครับนี่แล้วเธอก็ร้องไห้ออกมานะครับเฮ้ยบ้าจริงฉันลืมใส่เสื้อในมาสิโอ้โหอกโตขนาดนี้มันบ้าจริงเจียวนี่ทำไงดีวะเนี่ยอ้าวอันนี้บอกว่า เข้าใจแล้วเราจะหาข้ออ้างในการ พวกเธอจะหาข้ออ้างในการหนีเรียนใช่ไหมอ้าวยังไม่เชื่อนะครับนี่ พวกเราไม่ยอมฟังเธอหรอกรีบเปลี่ยนตัวซะรีบรีบแต่งตัวซะไม่งั้นฉันจะส่งเรื่องนี้ให้อาจารย์ใหญ่นี่ไงและทีนี้จูริก็จะเปลี่ยนชุดนี่เองครับโอ้โหบัลเลอร์เทอร์เลยทีเดียวเจียวครับทุกคนเอ้ยไปดูกันเอานะถ้าอยากเล่นเกมนี้ไปหาโหลดเอาโอ้โหดูดิบัลเลอร์เทอร์เลยเนี่ยโอ้อลังการงานส้วมอืม <laughs> พระเอกโอ้ยพระเอกตุงด้วยทีเดียวเชียวนะครับอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ my god อืม เฮ้นี่นั่นคืออะไร ขอโทษด้วยนะมันน่าอับอายจริงๆเลยโจนายอะไรของนายเนี่ยโอ้ยขอโทษจริงๆพอดีฉันพกข้าวหลามมานะ เอานี่ เอาชุดไปใส่ อ่าทุกคนก็เอาชุดไปใส่นะครับฉันจะต้องรายงานนี้บอกให้กับอาจารย์สมิธทราบว่ามีคนกระทำผิดนะก็คือพวกนายเนี่ยมาสายมาสายที่ไหนเนี่ยกู อ่ะ ขยับตูดของพวกนายออกไปซะ ประมาณนั้นนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะอืมก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะผมเหนื่อยแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามาพอดกันที่หน้านี้แล้วกันนะครับโอเคนะทุกคนนี่สนุกอยู่นะอืม